ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยของมาดามยูมาฝากนะคะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่ 16 เมษายน 2566 ค่ะ งวดนี้มาดามยูให้ฟันที่ 5 ค่ะ ฟันที่ 5 รองที่ 1 นะคะ แล้วก็เป็นชุด 2 ตัวค่ะ 53 58 ชุด 3 ตัว 1 หาง 9 1 6 งวดนี้มาดามยูให้แบบเน้นๆเลยนะคะ ให้แบบน้อยหางเลยค่ะ ก็จัดตัวเด่นตัวชอบมาให้นะคะก็คือ 53 58 งวดนี้เด่นที่ 5 รองที่ 1 ค่ะ ส่วนชุด 3 ตัว 916 ก็สามารถตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็มีแนวทางเลขธูปค่ะ เลขธูปรัฐบาลไทย แล้วก็ออมสินด้วยนะคะ งวดนี้มาดามยูจุดธูปได้ 514 ตัดเล่นตามชอบเลยนะคะ ทั้งหมดก็เป็นแนวทางงวดนี้ของมาดามยูนะคะ แนวทางมีเข้าไม่หลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
ทองบุญมาพร้อมครอบครัว100 บาทให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่น่าราชาที่ดินเด้อ นะมั่งนะนี่นะเศรษฐี พร้อมกับ พีรวัตร พีรพัฒน์ พีระพงษ์